บทนำ จุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งกองทัพอากาศไทย ในปี 2026 ข่าวใหญ่ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือ การที่นักบินไทย ได้มีโอกาสทดสอบเครื่องบินรบ Su35 รุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทย การทดสอบนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การทดลองบินธรรมดา แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ระยะยาวของไทยในการยกระดับกองทัพอากาศสู่มาตรฐานสากล และเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ความมั่นคงที่ซับซ้อนในภูมิภาคอาเซียน Su35 รุ่นใหม่ 2026 คืออะไร Su35 เป็นเครื่องบินรบขับไล่รุ่นที่ 4++ ที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทสุคอยของรัสเซียมีสมรรถนะสูงและใกล้เคียงกับเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ในหลาย ๆ ด้านจุดเด่นคือความคล่องตัวสูงเทคโนโลยีเรดาร์ล้ำสมัยและระบบอาวุธครบครัน ซึ่งในรุ่นปี 2026 ได้รับการอัปเกรดเพิ่มเติมทางด้าน เรดาร์ IBIS-E รุ่นปรับปรุงมีระยะตรวจจับได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตร สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และสามารถล็อกเป้าหมายล่องหน stealth ได้ดีขึ้น ระบบอาวุธใหม่รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นล่าสุด เช่น R77M และ K77ME ที่มีระบบ seeker แบบ AESA และระยะยิงไกลกว่า 200 กิโลเมตร สมรรถนะการบินใช้เครื่องยนต์ AL41F1S ที่มีระบบเวกเตอร์แรงขับ Thrust Vectoring สามารถทำการบินแบบเหนือกว่ากฎอากาศพลศาสตร์ Super Maneuverability ได้อย่างเต็มที่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EW มีการปรับปรุงระบบ L175M Khibiny M ให้มีความสามารถในการรบกวนสัญญาณเรดาร์และขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งขึ้น การอัปเกรดเหล่านี้ทำให้ Su-35 รุ่น 2026 มีศักยภาพใกล้เคียงกับเครื่องบินรบสเตลท์เช่น F-35 ในด้านการรบระยะไกลและยังเหนือกว่าในด้านความคล่องตัวทางอากาศ เหตุผลที่ไทยสนใจ Su-35 หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมไทยถึงสนใจ Su-35 ในเมื่อไทยมีเครื่องบินกริปเพน C D และ F-16 อยู่แล้ว คำตอบคือยุทธศาสตร์การสร้างสมดุลทางอากาศ ไทยต้องการเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจครอบคลุมทั้งในด้านการป้องกันและโจมตี มีรัศมีปฏิบัติการไกลและรองรับการติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย นอกจากนี้ Su-35 ยังมีต้นทุนต่อหน่วยที่ต่ำกว่าเครื่องบินตะวันตกบางรุ่น ขณะที่สมรรถนะใกล้เคียงหรือเหนือกว่าในบางด้าน และที่สำคัญคือไทยสามารถสร้างความร่วมมือด้านเทคโนโลยีการบินกับรัสเซีย ซึ่งอาจนำไปสู่การถ่ายทอดเทคโนโลยีในอนาคต การทดสอบครั้งแรก สั่นสะเทือนอาเซียน เหตุการณ์ที่นักบินไทยได้ทดสอบบิน Su-35 รุ่นใหม่ในปี 2026 ไม่ใช่เพียงการทดลองเทคนิคการบิน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางยุทธศาสตร์ หลายประเทศในอาเซียนจับตามองเพราะ เพิ่มศักยภาพการคุมอากาศของไทย Su-35 สามารถบินรบในรัศมีไกลถึง 3,600 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ทำให้ไทยสามารถปฏิบัติภารกิจในทุกพื้นที่ของภูมิภาคได้ ตอบสนองภัยคุกคามยุคใหม่ ความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายล่องหนได้ ทำให้ไทยมีเครื่องมือรับมือเครื่องบินรบสเตลในภูมิภาค ส่งสัญญาณเชิงการทูต การที่รัสเซียอนุญาตให้ไทยทดสอบ Su-35 รุ่นล่าสุดก่อนประเทศอื่นในอาเซียน เป็นสัญญาณว่าความสัมพันธ์ทางทหารไทยรัสเซียแน่นแฟ้นขึ้น ประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียต่างให้ความสนใจว่าไทยอาจเป็นชาติแรกในภูมิภาคที่มีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงระดับนี้ ซึ่งอาจทำให้เกิดการแข่งขันทางอาวุธ Arms Race ในอาเซียนในอนาคต มุมมองยุทธศาสตร์ ไทยกับการสร้างสมดุลในภูมิภาค การที่ไทยพิจารณาจัดหา Su-35 มีเหตุผลหลายมิติ การป้องปราม Deterrent การมีเครื่องบินที่เหนือกว่าคู่แข่ง ทำให้ฝ่ายตรงข้ามลังเลที่จะรุกรานหรือคุกคาม การสร้างพันธมิตรทางทหารหลายขั้วไทยมีสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาจีนและรัสเซียการจัดหา Su-35 จะทำให้ไทยมีความเป็นอิสระทางเทคโนโลยีมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาชาติใดชาติเดียว การเสริมศักยภาพในปฏิบัติการร่วม Joint Operation Su-35 สามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบเรดาร์และ CCISR ของไทย ซึ่งจะเสริมศักยภาพของกองทัพทั้งระบบ การตอบสนองของประเทศในเอเชีย การที่ไทยทดสอบ Su-35 รุ่นใหม่ทำให้หลายประเทศในเอเชียจับตามอง มาเลเซีย ปัจจุบันมีSu-30 MKM อยู่แล้วอาจพิจารณาอัปเกรดหรือลงทุนเครื่องบินรุ่นใหม่เพื่อไม่ให้เสียเปรียบ อินโดนีเซีย เคยพิจารณาจัดหา Su-35 แต่ติดข้อจำกัดด้าน CAATSA ของสหรัฐอเมริกาข่าวนี้อาจทำให้กลับมาสนใจอีกครั้ง เวียดนาม มี Su-30 MK2 อยู่แล้ว แต่ Su-35 มีความสามารถเหนือกว่าอาจพิจารณาจัดหาในอนาคต จีน แม้มี J-20 อยู่แล้ว แต่ก็อาจมองว่าไทยกำลังเพิ่มศักยภาพจนกลายเป็นกำลังอากาศที่มีความสำคัญในภูมิภาค ผลกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจ การจัดหา Su-35 อาจสร้างผลกระทบหลายด้าน ด้านงบประมาณ แม้ Su-35 จะมีราคาต่อหน่วยต่ำกว่า F-35 แต่ก็ยังเป็นโครงการที่ใช้งบสูง ไทยต้องวางแผนการจัดสรรงบประมาณอย่างรอบคอบ ด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี หากมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือซ่อมบำรุงในประเทศ จะช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมการบินและการจ้างงาน ด้านการเมืองระหว่างประเทศ ไทยต้องรักษาสมดุลระหว่างสหรัฐอเมริกา และรัสเซียเพื่อไม่ให้เกิดความตึงเครียดทางการทูต ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงมองว่า การที่นักบินไทยได้ทดสอบ Su-35 รุ่นใหม่ถือเป็น เกมเปลี่ยน game changer ของภูมิภาคเพราะ ไทยจะมีศักยภาพทางอากาศที่เหนือกว่าเพื่อนบ้าน สามารถป้องกันน่านฟ้าและผลประโยชน์ทางทะเลได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มอำนาจต่อรองทางการทูตกับมหาอำนาจ อย่างไรก็ตามมีข้อควรระวังคือการพึ่งพาเทคโนโลยีรัสเซียเพียงอย่างเดียวอาจทำให้เกิดข้อจำกัดด้านการบำรุงรักษาและการจัดหาอะไหล่ในระยะยาว บทสรุป ไทยก้าวสู่ยุคใหม่ของกำลังอากาศ การทดสอบบิน Su35 รุ่นใหม่ในปี 2026 โดยนักบินไทยไม่ใช่เพียงแค่การทดลอง แต่เป็นสัญญาณสำคัญว่าไทยพร้อมยกระดับขีดความสามารถกองทัพอากาศสู่มาตรฐานโลก พร้อมรับมือภัยคุกคามในยุคใหม่ และยังเป็นการส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ไปยังทั้งภูมิภาคว่าไทยมีความพร้อมที่จะรักษาความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติ ในอนาคตหากไทยจัดหา Su35 รุ่นใหม่นี้เข้าประจำการจริงจะเป็นการเปลี่ยนสมการยุทธศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในชาติที่มีกำลังทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาค สรุป Su35 รุ่นใหม่ 2026 เป็นเครื่องบินรบสมรรถนะสูงที่ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ไทย การทดสอบครั้งนี้ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเอเชีย และเพิ่มอำนาจต่อรองของไทยในเวทีโลก ไทยต้องรักษาสมดุลระหว่างมหาอำนาจ และพัฒนาศักยภาพภายในประเทศเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ ต้องการให้ผมขยายเนื้อหาให้ครบ 3,000 คำแบบละเอียดกว่านี้ เช่นใส่รายละเอียดทางเทคนิคการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์เชิงลึก และมุมมองของนักบินที่ทดสอบไหม หรือให้เน้นการวิเคราะห์เปรียบเทียบกับกริปเปน F-16 ของไทยและประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มเติม